สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟังแล้วเก็ทช่องที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจและมีประโยชน์ต่อชีวิต วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนคงเคยเจอ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการให้อภัยตัวเองทำยังไงให้ไม่รู้สึกโกหกตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก เพราะหลายครั้งที่เราคิดว่าเราให้อภัยตัวเองแล้ว แต่จริง ๆ แล้วเราแค่หลบหนี หรือปฏิเสธความจริง
เออ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าการให้อภัยตัวเองที่แท้จริงกับการโกหกตัวเอง มันมีเส้นแบ่งที่บางมาก บางครั้งเราอาจจะพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไร ผ่านไปแล้ว แต่ลึกๆในใจเรายังรู้สึกผิด ยังโทษตัวเองอยู่
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เราต้องเข้าใจก่อนว่า อะไรคือการให้อภัยตัวเองที่แท้จริง การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การหาข้ออ้าง หรือการปฏิเสธความผิดพลาดที่เราทำแต่เป็นการยอมรับความจริง พร้อมกับเลือกที่จะไม่ลงโทษตัวเองอย่างไม่สิ้นสุด
ใช่เลย มันเหมือนกับการที่เราต้องยืนหน้ากับความจริงนั้นก่อน ยอมรับว่าเราทำผิด เราทำร้ายใครบางคน หรือทำให้ตัวเองผิดหวัง แต่พร้อมกันนั้นก็เลือกที่จะหยุดการลงโทษตัวเองที่ไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะงั้น ขั้นตอนแรกของการให้อภัยตัวเองที่แท้จริง คือการยอมรับความรับผิดชอบ เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราทำผิดไปนั้น มันเกิดจากการเลือกของเราเอง ไม่ใช่เพราะโชคร้าย ไม่ใช่เพราะคนอื่น
และนี่คือจุดที่ยากที่สุดเลยนะ เพราะการยอมรับความรับผิดชอบมันเจ็บ มันทำให้เรารู้สึกอัปยศ แต่ถ้าเราข้ามขั้นตอนนี้ไป การให้อภัยที่เราคิดว่าเราทำได้ มันก็จะกลายเป็นแค่การหลบหนี
ถูกต้องครับ การหลบหนีนี้มีหลายรูปแบบ เช่น เราอาจจะบอกตัวเองว่า ตอนนั้นเราเครียด เลยทำแบบนั้น หรือใครเขาก็คงทำแบบเดียวกัน หรือมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น นี่ไม่ใช่การให้อภัยตัวเอง แต่เป็นการปฏิเสธความจริง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังโกหกตัวเองหรือไม่ มีสัญญาณอะไรบ้างที่บอกได้
สัญญาณแรกคือ ความรู้สึกผิดที่ยังคงติดค้างอยู่ ถ้าเราให้อภัยตัวเองจริง ๆ เราจะรู้สึกโล่งใจ รู้สึกสงบ แต่ถ้าเรายังรู้สึกหนักใจ ยังหลีกเลี่ยงที่จะคิดถึงเรื่องนั้น นั่นแสดงว่าเราอาจจะยังไม่ได้ให้อภัยตัวเองจริง ๆ
อีกสัญญาณหนึ่งคือเราจะยังคงทำเรื่องเดิมซ้ำๆ ถ้าเราให้อภัยตัวเองจริง เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และพยายามไม่ทำซ้ำ แต่ถ้าเราแค่หลอกตัวเอง เราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
แล้วเราจะให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริงได้ยังไงครับ ขั้นตอนแรกที่เราพูดไปแล้ว คือ ยอมรับความรับผิดชอบ ขั้นตอนที่ 2 คือ รู้สึกเสียใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เสียใจที่เราโดนจับได้ แต่เสียใจที่เราทำผิด เสียใจที่เราทำร้ายคนอื่น หรือตัวเอง
ขั้นตอนที่ 3 คือการขอโทษ ถ้าความผิดพลาดนั้นกระทบต่อคนอื่น เราควรขอโทษเขาอย่างจริงใจ และถ้ามันเป็นเรื่องที่เราทำผิดต่อตัวเอง เราก็ควรขอโทษตัวเองด้วยนะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ
การขอโทษตัวเองนี้สำคัญมาก เราอาจจะพูดกับตัวเองว่า ขอโทษนะ ที่ทำให้เธอผิดหวัง ที่ไม่ดูแลเธอให้ดี ที่ทำให้เธอเจ็บปวด การยอมรับและขอโทษอย่างจริงใจนี้ มันจะช่วยให้เราเริ่มเยียวยาตัวเองได้
ขั้นตอนที่ 4 คือการแก้ไข ถ้าแก้ไขได้เราก็ควรแก้ไข ถ้าเราทำผิดต่อคนอื่น เราก็หาทางชดเชย ถ้าเราทำร้ายตัวเอง เราก็เริ่มดูแลตัวเองให้ดีขึ้น การกระทำเหล่านี้จะแสดงให้เห็นว่าเราจริงใจกับการเปลี่ยนแปลง
และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลง เราต้องดูว่าความผิดพลาดนั้นเกิดจากอะไร แล้วหาทางป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก อาจจะต้องเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนความคิด หรือหาทักษะใหม่ๆ
นี่คือสิ่งที่แยกการให้อภัยตัวเองที่แท้จริงออกจากการโกหกตัวเอง การให้อภัยที่แท้จริงจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แต่การโกหกตัวเองจะทำให้เราอยู่กับที่หรือแย่ลงไปเรื่อยๆ
แต่บางครั้งเราอาจจะติดอยู่ในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง เช่น เราอาจจะยอมรับความผิดแล้ว แต่ยังรู้สึกเสียใจไม่หยุด หรือเราอาจจะขอโทษแล้ว แต่ยังไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้
ในกรณีแบบนี้เราต้องใจเย็นกับตัวเองนะคะ การให้อภัยตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในข้ามคืน โดยเฉพาะถ้าเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่ หรือเป็นเรื่องที่เราทำซ้ำๆมาหลายครั้ง
เราอาจจะต้องผ่านกระบวนการนี้หลายรอบ บางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราให้อภัยตัวเองแล้ว แต่แล้วความรู้สึกผิดก็กลับมาอีก นี่เป็นเรื่องปกติ การให้อภัยตัวเองมันเป็นกระบวนการไม่ใช่เหตุการณ์เดียว
และบางครั้งเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น อาจจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่นักจิตวิทยา การได้คุยกับคนที่เข้าใจและให้การสนับสนุน มันจะช่วยให้เรามองเห็นมุมมองใหม่ๆ
อย่างที่เราพูดไปตอนต้น การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การหาข้ออ้าง แต่มันก็ไม่ใช่การลงโทษตัวเองอย่างไม่สิ้นสุดเหมือนกัน เราต้องหาจุดสมดุลระหว่างการรับผิดชอบกับการเมตตาต่อตัวเอง
การเมตตาต่อตัวเองนี้สำคัญมากเลย เราต้องจำไว้ว่าเราเป็นคน เราทำผิดได้ เราไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นก็ไม่เป็นไร ที่สำคัญคือเราเรียนรู้และพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น
และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นคือ การให้อภัยตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะลืมความผิดพลาดนั้น ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตเรา มันทำให้เราเรียนรู้ ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น
ใช่เลย เราไม่ต้องลืม แต่เราไม่ต้องให้มันหล่อเลี้ยงความรู้สึกผิดในตัวเราตลอดไป เราเก็บบทเรียนไว้ แต่ปล่อยความเจ็บปวดไป นี่คือศิลปะของการให้อภัยตัวเอง
บางครั้งการให้อภัยตัวเองอาจจะยากกว่าการให้อภัยคนอื่นด้วยซ้ำ เพราะเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเราเอง เรารู้ว่าเราคิดอะไร เรารู้ว่าเราตั้งใจจะทำหรือไม่ เราหลบตัวเองไม่ได้
แต่นั่นก็เป็นข้อดีในตัวมันเองนะ เพราะเราเข้าใจตัวเองดีที่สุด เราจึงสามารถให้อภัยตัวเองได้อย่างลึกซึ้งที่สุดเหมือนกัน เราเข้าใจบริบท เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจความรู้สึกของเราในตอนนั้น
และการที่เราสามารถให้อภัยตัวเองได้ มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย คนที่ให้อภัยตัวเองได้มักจะให้อภัยคนอื่นได้ง่ายกว่า เพราะเขาเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นความเป็นมนุษย์
และเราจะมีความสุขมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องแบกรับน้ำหนักของความผิดในอดีตตลอดไป เราจะมีพลังงานไปทำสิ่งดีๆ ในปัจจุบันและอนาคต
แต่ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาและความอดทนกับตัวเองนะครับ อย่าไปรีบร้อนหรือบังคับตัวเองให้ให้อภัยเร็วเกินไป การรีบร้อนอาจจะทำให้เรากลับไปโกหกตัวเองอีกครั้ง
ใช่เลย ให้เวลากับตัวเอง ผ่านกระบวนการทีละขั้นตอน และจำไว้ว่าการให้อภัยตัวเอง มันเป็นการเลือก เป็นการตัดสินใจที่เราต้องทำซ้ำๆ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ
ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันหน่อยนะครับสมมุติว่าเรานัดเพื่อนแล้วไปไม่ได้ โดยไม่ได้บอกล่วงหน้าทำให้เพื่อนเสียใจและผิดหวัง
การโกหกตัวเองคือเราอาจจะบอกตัวเองว่า เขาคงเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอก หรืองานสำคัญกว่าเขาต้องเข้าใจ โดยไม่ได้ยอมรับว่าเราทำผิด
แต่การให้อภัยตัวเองที่แท้จริง คือ เรายอมรับว่าเราทำผิดทำให้เพื่อนเสียใจ เรารู้สึกเสียใจจริง ๆ เราโทรไปขอโทษเขา แล้วเราตั้งใจว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
และเราจะเรียนรู้ว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ อาจจะเพราะเราไม่เก่งในเรื่องการจัดเวลา หรือเราไม่เคยให้ความสำคัญกับการนัดหมาย แล้วเราจะพัฒนาทักษะเหล่านี้
นี่คือตัวอย่างง่ายๆของการให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง มันไม่ใช่การหาข้ออ้าง แต่เป็นการรับผิดชอบ เรียนรู้และเปลี่ยนแปลง
เอาล่ะ มาถึงตอนท้ายของรายการแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะกล่าวลากันวันนี้ เราอยากจะให้ทุกคนได้คิดตามคำถามนี้นะคะ
คำถามสำหรับสัปดาห์นี้คือ มีความผิดพลาดในอดีตของคุณไหม ที่คุณคิดว่าคุณให้อภัยตัวเองแล้ว แต่จริง ๆ แล้วอาจจะยังไม่ได้ให้อภัยอย่างแท้จริง ลองนึกถึงสัญญาณต่างๆ ที่เราพูดถึงกันวันนี้
และถ้าคุณพบว่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง ลองใช้ขั้นตอนที่เราแบ่งปันกันวันนี้ดูนะคะจำไว้ว่าการให้อภัยตัวเองไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าหาญ
การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าหาญ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังรายการฟังแล้วเก็ทในวันนี้นะครับ หวังว่าเนื้อหาที่เราแบ่งปันกันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน
อย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้วเก็ทของเรานะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะมาแบ่งปันกันในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ